สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ วันนี้พอดีผมได้ยี่สิบห้าศตวรรษมา ผมก็เลย จะมาถ่ายให้ดูสักหน่อยนะครับว่าพระยี่สิบห้าศตวรรษเนี่ย นะครับเทคนิคพื้นฐานในการดูพระอะไรเป็นยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปดูพระนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูพระเนี่ยนะครับผมขอเล่านิดนึงก่อนละกัน พระเครื่องยี่สิบห้าศตวรรษเนี่ย นะครับถือว่าเป็นพระที่ มีการปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับเกจิทั่วฟ้าเมืองไทยเลยครับ นะครับได้ได้ร่วมมา ได้มาร่วมในการปลุกเสกครั้งนี้ นะครับที่มีชื่อเสียงอยู่ณตอนนั้นเนี่ยนะครับ แทบจะ ถูกนิมนต์มาทุกองค์อ่ะ นะครับถ้าพูดตาม ง่ายๆนะครับเนาะ ฉะนั้นนะครับ แล้วราคาตอนนี้ผมก็ว่าค่อยขยับขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับเริ่มมีราคาแพงขึ้นเรื่อยๆ พอเก็บได้เก็บ นะครับพอเก็บได้เก็บพอหาซื้อห้อยได้พอหาซื้อใช้ได้ หาไว้ใช้ครับไม่เป็นไรฮะ ก็จะมีเนื้อดินเนื้อชินนะครับที่ผมถืออยู่นี่คือเนื้อชินนะครับจำนวนการสร้างก็ประมาณสองล้าน สองล้านกว่าองค์สองล้านสี่แสนกว่าองค์ นะครับจำนวนการสร้างเท่ากันเนื้อดินเนื้อชินนะครับอ่าไหนมาดูนิดนึงดิมาดูพระนิดนึง นะครับองค์นี้ก็เป็นพระแท้ดูง่าย นะครับคำว่าพระแท้ดูง่ายเนี่ยนะนะครับเราจะเห็นเลยว่าพระเนี่ย รัศมีค่อนข้างที่จะเจิดจรัสความสวยงามพระนี่สุดยอด นะครับความสวยงามสุดยอดเลยเดี๋ยวผมส่องให้ให้ดู อ่ะแต่เรื่องจมูกเนี่ยอาจจะมีบ้างนะครับเพราะพระสร้างเยอะนะครับจมูกอาจจะมีโดนกดทับโดนอะไรบ้าง นะครับดูความเรียบร้อยของพระ นะครับนี่คือความเรียบร้อยของพระความสวยงามของผิวพระ รัศมีพระ นะครับจุดตาย นะครับ จุดตายจุดจ่ายตังนะครับ พระศกจุดนะครับนี่เขาเรียกว่าพิมพ์พระศกจุด นะครับมาดูด้านหลังฮะ นะครับเส้นยันนี่ก็จุดตายเหมือนกัน นะครับนะนะครับแรงกระแทกเขาเรียกว่าแรงกระแทกในบล็อก นะครับเส้นคู่ขนานอะไรประมาณนี้ นะครับถ้าเราเห็นของบ่อยๆฮะผมพูดตรงๆเลยว่ามันดูดูไม่ยากหรอก นะครับยี่สิบห้าศตวรรษนี่เป็นพระที่ดูง่าย จริงถ้าเห็นบ่อยๆเรายังแยกออกง่ายๆเลยครับแยกภาพง่ายๆเลยถ้าเราเห็นของบ่อยๆเนี่ย นะครับในเส้นยงเส้นยันพวกนี้ต้องมีแรงกระแทก นะครับก็เป็นองค์ประกอบหลักๆเหมือนกันนะเป็นองค์ประกอบหลักๆเหมือนกัน นะครับองค์นี้องค์นี้ถือว่า สวยระดับหนึ่งเลยนะฮะนะครับถ้าตีเปอร์เซ็นต์ก็ สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะนะครับ เนาะ พระได้สวยจริงๆนะครับพระศกจุดฮะ นะครับพระเขาได้สวยดูดูง่ายๆเลย นะครับดูง่ายๆพระ ดูมันๆนะ อ่ะผมเอายี่สิบห้าศตวรรษ มาส่องให้ชมก่อนคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาเนื้อดินมาให้ดูนะครับองค์นี้ดูเนื้อชินไปก่อน นะครับแท้ดูง่าย นะครับอ่ะคลิปนี้เซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อน นะครับคลิปหน้าเจอกับผมใหม่นะครับ ขอขอบพระคุณในการติดตามรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ